สวัสดีครับ ผมนายณพงษ์นันทชาติครับ สาขาซ่อมสีรถยนต์ครับ มีอาจารย์ทางวิไลครับ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาครับ เห็นฝีมือครับในการทำสีรถยนต์ครับ ในการฝึกงานตั้งแต่ปวชครับอาจารย์เลยชวนเข้าแข่งขันครับของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานครับ ที่ระดับ ภาคครับ แล้วก็ระดับประเทศครับ ระดับภาคได้เหรียญทองครับ เข้าระระดับประเทศครับ ได้ของเหรียญทองครับ เป็นของวิทยาลัยครับ ของกรมพัฒน์ระดับภาคได้ที่สองครับ ระดับประเทศของกรมพัฒน์ได้ที่สองเหมือนกันครับ งานงานจริงจะมีความละเอียดมากประมาณเท่าๆกันครับ แต่ว่างานจริงถ้าถ้าพลาดเยอะมันจะปล่อยงานไม่ได้ครับ แล้วก็เสียทรัพยากรด้วยครับ งานจริงก็ต้องเน้นหน่อยครับ คาดหวัง มากครับ อยากเป็นตัวแทนของประเทศครับสักครั้งครับ ความสำเร็จไม่ได้วิ่งมาหาเราครับ เราต้องวิ่งไปหาความสำเร็จเองครับ ขอขอบคุณบริษัทเทคอนซัลติ้งแอนด์ซัพพลายจำกัดครับ และกรมพัฒนาฝีมือแรงงานครับ ที่ให้โอกาสผมในเวทีการแข่งขันครับครั้งนี้ครับขอบคุณครับ ขอกำลังใจทางบ้านหน่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องตากะคอยส่งกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับ ผมจะสู้เต็มที่ครับ